กล้องลุงกล้องลุงลูกกล้องลุง
คิรินแบบ
คิรินอ่ะ
ดูมอง ห่วงเหรอ
มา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 
จิกกล้องแตกแล้วลูกเออ
จิกมากเลย จิกมากเลยอ่ะ
เอาไงหรือเราจะนั่ง
แต่ไม่ได้มอง
เราจะนั่งคุยกัน
นั่งสัมภาษณ์เหรอ
นั่งสัมภาษณ์ไหม
มามา
นั่งอย่างนี้เหรอ นั่งสัมภาษณ์อย่างนี้เหรอ
พี่แจ๊คเหรอ
ยืนเถอะ
ได้ไหม
อ่ะคิริน
นั่งได้ไหมได้เหรอ
อ่ะอ่ะได้ได้
เราจะไปขี่สกูตเตอร์แล้วเหรอ
คิริน
ไป
คิรินทำไมหนูร้องไห้วันนั้นน่ะ
จะลงเปล่าลูก คิรินร้องไห้ทำไม
ทำไมร้องไห้ครับ
ร้องเดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนยังร้องไห้อยู่เปล่า
ร้องไหมไม่ร้องแล้ว
ไม่ร้องแล้ว
เก่งไหมพี่เก่งไหม
ไปโรงเรียนไหมใครเก่งใครเก่งยกมือขึ้นเร็ว
เอ๊
ไหนไหนทำเยี่ยมให้พี่เขาดูหน่อยเยี่ยมทำไงเยี่ยมเยี่ยมเลยคิรินเยี่ยมทำไงหนึ่งสองสามเยี่ยมเราเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเอาสกูตเตอร์ให้
เอาไม่ได้ มือ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ่ายรูปหล่อถ่ายรูปหล่อ
มองสกูตเตอร์
อันนี้ นี่เพิ่งแต่งงานเนี่ยนี่เพิ่งแต่งงาน จะมีลูกเลยไหมเนี่ยนี่เพิ่งแต่งงาน
แต่ทำอย่างเดียวนะแต่ยังไม่มี
ให้ยืนบนเก้าอี้เหรอ
อันนี้มังเก้าอี้
ไม่เอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวค่อยคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนะ
อ่ะ
ได้โอ้
อ่ะคิรินมายืนตรงนี้มาลูกอ่ะ
ยืนไหม
เอออ่ะโอ๊ย ทำไม adventure ขนาดนี้ลูก
แบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วย
ยืนด้วยกัน
กอดน้องไว้ลูก
ไหมเออ
แค่ขี้มูกนะเดี๋ยวจมูกใหญ่เลยนะ
ก็ก็ไหล่น้องไว้โอเค
อ่ะ
ขยับไปฝั่งนู้นนิดนึง ขยับไปฝั่งนู้นนิดนึง
เอาไงเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม ยากเลย
พี่ออฟโอบขาน้องไว้
นี่มามีอยู่นี่มามีอยู่นี่ แล้วมามีอยู่นี่
เขาติดแม่
นักกีฬายืน อ่าเก่งเก่งเก่งคิรินมันหล่อ
อ่ะ
ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกไหมคะไปโรงเรียนสนุก
กลัวไหม
แล้วทำไมวันนั้นหนูร้องไห้หนัก
กลัว
ไม่กลัว
ครูสอนอะไรครับ
สอนอะไร
เอ บีซี
เอบี
ไหม
ซี สอนไหม สอนเหรอ
กอไก่ล่ะ
ไหนนับหนึ่งถึงสิบให้มีฟังนี้
หนึ
หนึ่่ง
ง
อ่ะอ่ะ อ่ะไปครับ
ไม่ร้องไห้แล้วค่ะก็ร้องอยู่ประมาณสองสามวัน มันปรับตัวไม่ได้เพราะปิดเทอม ประมาณนั้นหลังจากนี้ก็ไม่ร้องแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นคนนี้ร้องแทน ไม่นะ
ไม่ไม่ได้กังวลหรอกเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาก็โอเคเพราะว่าจริงๆเขาเรียนมาตั้งเทอมนึงแล้วอันนี้มันแค่หยุดนานแล้วเขาก็คงชินกับการที่แบบได้อยู่บ้านหรือได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพอต้องกลับไปเรียนโรงเรียนใหม่ก็แบบโอ anti เลยไม่อยากไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนเด็กทั่วไปแหละมั้ง
อืมค่ะเหมือนคุณพ่อเลยอ่ะดูแบบ เหี่ยวเหี่ยวซ่าซ่า
ก็ประมาณนั้นแหละครับผมอันนี้คือเขาคุณครูก็จะบอกว่าเออคิรินเนี่ย
ครับ
เอ่อ อี คิว ที่สูงมาก แต่ต้องพัฒนาเรื่องของ ไอ คิว ซะหน่อย
<laughs> ไม่ไม่
เป็นเด็กหลังห้องของแท้อะ
เออ
อ๋อ
ไม่ อันนี้เป็นเด็กหน้าห้องนะ ถ้าดูในรูปนี่คิรินจะอยู่หน้าห้องตลอด
อ๋อ
คือแบบว่าสร้างภาพเหมือนตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
จะได้รีบไปหลังห้อง
เป็นหัวหน้าห้องเงี้ยค่ะหรือว่า
หัวหน้าห้องตลอดชอบสั่งการคนนู้นต้องเข้าตรงนี้นะ
อ๋อ
ห้ามอย่างนี้นะ คนนี้เจ็บต้องทายาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ตัวเองจะได้แบบไม่ต้องเรียน
อืม อ๋อเหรอเหมือนพ่อเลย
เหมือนพ่อเลย
แล้วแล้วน้องคนที่สามตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
คนที่สามตอนนี้ประมาณห้าเดือนแล้วครับใช่
อ๋อ
ก็กำลังแบบเออเริ่มที่จะกระดึบกระดึบคลานแล้วครับผม
อ๋อค่ะคือ
แข็งแรง
คือน้องสองคนเขาเขาก็รู้จักน้องอีกคนนึง
โอ้โหน้องสองคนนี่เรียกได้ว่ารักน้องมาก
ค่ะ
คือแบบเวลาน้องเวลาแบบกลับมาจากโรงเรียนนะฮะ แย่งกันที่จะกอด แย่งกันอุ้ม แย่งกันหอมแก้มจนน้องจะคอหักแล้วฮะทุกวันนี้
ค่ะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วทำหมันแล้วแต่ก็กลัวหมันหลุดเหรอคะ
<laughs> ล้อเล่น
เหรอค่ะแบบ
คือได้อยู่อะถ้าฮารุมีลูกก็คงต้องมีแบบผัวน้อยอะไรประมาณอย่างนั้น ถ้าถ้าเกิดมีข่าวฮารุมีท้องอีกอะไรอย่างเงี้ยก็สันนิษฐานอย่างนั้นได้เลย
ท้อง ใช่ ใช่
อ๋อค่ะแต่เป็นเพราะว่า
ไปตรงไหนนะ
พ่อกายฟิตมากวะคะ
อะไรนะฮะ
ฟิตมากอะไรเงี้ย
ต่อยมวยฟิตใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆมันเป็นการแซวเล่นเฉยๆเราหมั่นไม่
ไม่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 ได้หลุดครับ
ไม่รู
วันนั้นมันไม่ที่พูดว่าหมัดหลุดคือวันนั้นต่อยมวยแล้วแบบเล่นกับผู้หญิงที่เป็นนักมวยอาชีพ
้
อ๋อ
แล้วคราวนี้พอดีเขาเตี้ยกว่าผมก็เขาเตะไข่ผม ผมผมก็เลยแบบอ้าเจ็บแล้วแล้วพวกครูๆนักมวยก็บอกเฮ้ยระวังหมันหลุดนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยล้อกันเล่นมาถึงทุกวันนี้ครับว่าหมันหลุดหมันหลุด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
การย้อนไปตอนที่เราทำหมันหลายคนก็ชื่นชม
ครับผม
ว่าเราทำไม่อยากให้พี่ฮารุเจ็บ
เอ่อก็ดีครับทุกวันนี้มันก็แบบ มันไม่มันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยฮะเออแล้วก็แล้วก็ทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมแล้วก็เออ ดีฮะผมผมผมแนะนำว่าเออถ้าถ้าอยากไปทำก็ไปทำกันได้ครับ เพื่อที่สุขุมวิทนะครับของคุณชูชัยอะไรเงี้ยเขาเขาทำดีแล้วเขาก็รวดเร็วไม่เสียเงินด้วยครับ
อืมค่ะไม่เจ็บเนาะตอนแรกที่ตัวเองบอกว่ากลัว
ไม่เจ็บครับจุกจุกนิดนึง
อ๋อเหรอ
ไม่เจ็บแต่จุกจุกจุกเหมือนในช่วงที่ทำอ่ะ
อ๋อ
ตอนแบบดึงท่ออ่ะเหมือนมีคนมาแบบ มาบีบบีบนิดนึง
อ๋อค่ะ
ครับ
ส่วนส่วนฮารุเห็นบอกว่าเพิ่ง reunion สตรอเบอรี่ชีสเค้กเหรอคะแกงอ๋อเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้จริง ๆ ก็นัดเจอกันอยู่บ่อยๆนะ แต่ว่าคือตอนนี้กะว่ากำลังจะมี plan ว่าอยากจะกลับมารวมตัวกัน
สตรอเบอรี่ชีสเค้กเนี่ยเหรอคะ
ใช่อาจจะเป็นรุ่นแรกอาจจะไม่กี่คนอะไรประมาณนั้นห้าหกคนนะคะก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
plan อยู่ว่าอาจจะกลับมามีผลงานด้วยกันแต่ก็คือยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนก็รอ
อ๋อเหรอ
ต้องอธิบาย
ดู
ก็ก็มีออมมีทับทิมอะไรเงี้ยค่ะ
แต่
ถ้าบอกว่าไม่ไม่ได้
น่าจะมีค่ะน่าจะ
ครับเดี๋ยว
อันนี้คือเราทำกันเองใช่ไหม เด็กของบริษัท
นะก็คือเหมือนเหมือนต่างคนต่างโตแล้วแล้วมีเวเป็นของตัวเองต่างคนต่างรู้ว่าเราอยากทำอะไรชอบอะไร ก็มาคุยกันว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนประมาณนั้นใช่
ทำรายการไหมคะทำปั้นน้องใหม่อะไรเงี้ย
อาจจะไม่แต่เดี๋ยวรอดูก่อนแต่เป็นการรวมตัวพวกเราแน่ๆค่ะใช่
ที่ลงทุนกันเองทำกันเอง
ใช่
ต้องรอเอกไหมคะ
เอ๊ะเขายังทำอยู่ท้องก็ยังทำได้
เออ
ทุกคนก็โอเคหมด
เห็นเอกบอกว่าแก๊งเรามีพนันกันด้วยพนันกันถึงขั้นไหนคะเพศ
อ๋อ
อ๋อเพศเหรอ จริงๆฮารุรู้แล้ว
อ้าวไม่บอกเขาเหรอว่าเป็นเพศอะไร
เอ้ย
เองมันไม่ได้บอก
อ๋อเดี๋ยวผมบอกให้เอาป่ะได้
เดี๋ยวจะได้ฆ่าเราไง ก็คือฮารุว่ารู้แล้วเพราะว่าอย่างฮารุว่ามีลูกใช่ไหมมีทั้งผู้ชายผู้หญิงกะจะส่งต่อของให้ตอนแรกมันก็ไม่ยอมบอกหรอกแต่ด้วยความที่มันงกมันไม่อยากซื้อของก็เลยบอกว่าบอกก็ได้นะจะได้เอาของของลูกเราไปให้แต่คนอื่นคือยังไม่รู้ใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ก็ช่วยอุบไว้ก่อน
แพ็คแพ็คของเรียบร้อยแล้ว
อืม
ขอเอ๊ะขอเคล็ดลับไหมคะเลี้ยงลูกเราเลี้ยงตั้งสามคนเนี่ย
เออมีวิธีแนะน
เอ๊ะหรอก็มีถามบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะมีตั้งถามตั้งแต่ก่อนแบบก่อนท้องและทำยังไงดีนู่นนี่นั่นเราก็แนะนำว่าให้ไปซื้อที่ตรวจไข่มาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ท้อง
ำอื
โน
ม
อ่ะปล่อยไหมล่ะ
วันนี้มาพี่กายผอมลงด้วยใช่ไหมคะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเยอะใช่ไหมครับพี่กาย
ผอมลงผอมลง
พี่กายผอมลงผอมลง
ใช่ผอมลงเยอะเลยผอมลงมาประมาณเก้ากิโลได้ครับ
ต่อยมวย
ตั้งใจหรือว่ายังไง
ตั้งใจต่อยมวยครับต่อยต่อยมวยเยอะจริงๆครับผมแล้วก็เออแบบอยากจริงๆแล้วแบบพอเรามีลูกเยอะเรายิ่งอยากที่จะดูฟิตไม่อยากปล่อยให้ตัวเองดูแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้แบบเออเป็นตัวอย่างได้ว่าเฮ้ยการมีลูกไม่เห็นจำเป็นต้องแก่เลยการมีลูกไม่เห็นจำเป็นต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวเรายังสามารถสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีได้แล้วก็มีแรงในเอ่อมีแรงที่จะทำงานได้แล้วก็เลี้ยงลูกได้ในพร้อมๆกัน
ค่ะเวลาไปส่งลูกที่โรงเรียนเพื่อนเพื่อนลูกจะได้ชมนะคะพ่อหล่อ
ใช่ครับ อ่าใช่แบบพวกแบบอยากให้แบบเวลาไปไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วแบบอยากเห็นแม่แม่คนอื่นเขาจะแบบ
อุ้ย
สะกิดพ่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเห็นไหมแบบ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
เออ คิดเองคิดคิดเองไม่รู้จะเกิดขึ้นเปล่านะแต่ว่าแบบบอกดูสิแบบต้องไปออกกำลังกายแบบเขานะเขายังแบบดูฟิตอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เออ อ๋ออยากเป็นคุณพ่อยังหนุ่ม
อยากเออใช่อยากดูแบบอยากดูเท่ๆอยู่
คุณแม่ห่วงไหมคะคุณพ่อฟิตกลับมาฟิตแล้วคุณแม่จะฟิตเพิ่มนะ
ไม่ไม่ห่วง
แม่แม่ก็พยายามฟิตอยู่
ก็เนี่ยแม่พยายามฟิตอยู่เพราะว่าเราเรารู้แล้วเราไม่มีลูกแล้วเนาะก็ถึงเวลาที่แบบเราจะกลับมาสู่สภาพเดิมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่มันก็ยากหน่อยแต่ก็พยายามอยู่
ใช่ นะ
ตอนนี้มีลดลดลงกี่โลแล้ว
ตอนนี้ลดลงประมาณสิบกว่าโลแล้วค่ะใช่ก็เหลือประมาณสามสามโลจะเท่าเดิม
อืม
แต่ก็คือสามโลสุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่
อืม
สวยเหมือนเดิม แต่กายจะพยายามทำให้ฮารุเขาแบบหุ่นเล็กลงแต่น้ำหนักให้มันมากขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อครับเขาจะผอมอย่างเดียวไงอยากให้เขาแบบมี
เนี่ยเทรนเนอร์เนี่ย
shape บ้างอะไรบ้างใช่เพราะเขาชอบบอกว่าเขาแบบใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเน้นออกกำลังกายอย่างเดียว
ใช่ครับผมก็เลยพาออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช
อ่ะ
่
โอเค
อินเสิร์ตหน่อยอินเสิร์ตหน่อย
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye นี่ไงดาดาก็อยู่ตรงนี้
แล้วทำไมวันนั้นร้องไห้หนักมากเลยเนาะ
bye bye ก่อน bye bye
มามาหนึ่งสองสามบ๊ายบายนะหนึ่งสองสาม
สองสาม bye bye หนึ่งสองสาม bye bye นี่นี่นี่ตรงนี้ แล้วเฮด้วยนะหนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่ง
น้องยังทำเลย
น้องทำหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม นี่หนูรู้ไหมพี่ไปหาตั้งแต่วันคลอดนะเนี่ย
โอ้ใช่
โอ้ตั้งแต่
สวัสดี
รับไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่งานแต่งเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนก่อน
ตั้งแต่วันแต่งเนาะ
ทุกคนหนึ่งสองสวัสดีครับ เอาไปพี่พี่
พี่น้องพี่น้องไปไหนแล้ว
สกูตเตอร์
สวัสดีคุณลุงก่อนลูก
ลง
สวัสดีครับคุณลุง
ลงลงลง
คุณลุงไหนบ๊ายบายคุณลุงก่อนคุณลุง
คุณลุงคุณลุงแจ็คเหรอคุณลุงแจ็คเหรอ
พี่ลินโตมาอย่าต่อยพี่นะ พี่เป็นตุ๊ดนะลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ป้าตามขนมปังกัน
อันใหม่มันหล่นแล้วเดี๋ยวแบบ
สนุกมาก
อ๋อขอบคุณครับ
สงสัยกลับบ้านหลับเลยมะเนี่ย
ขึ้นรถดีกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านขึ้นรถปุ๊บหลับเลย
หรอ อ่ะไปลูก
แต่ดีเนาะไม่งงแง
เนี่ยลูกสาวอ่ะ ดูดิ มาเป็นดาราให้สัมภาษณ์ไวๆนะ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายแล้วว้า
อ้า
จริงๆหนูอารมณ์ดีใช่ไหมลูก
ว อารมณ์ดีแล้วดูดูน่ะเหี่ยวมากเลยอ่ะ
กินค่ะ สี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่คุณนุ้ยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่ขายของโรงเรียนเลยนี่โรงเรียนอะไรคะ
อ๋อ อ๋อโรงเรียนไทย International School ค่ะ
ค่ะเออ
ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ สร้างไทยสำนึกไทยสู่สากลค่ะ อย่าสอนเลย
คุณนุ้ยเขาบอกค่าเทอมแพงไม่มีคนกล้าเรียนน่ะ
ฮะ คือถ้าเกิดไปหาข้อมูลดีๆจริงๆเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์ของนุ้ยเนี่ยคืออยู่ในระดับเริ่มต้นเลยนะคะ
อ๋อมีเงินแพงกว่า
มี ที่อื่นคือค่าแรกเข้าหลักล้าน
โอ
แล้วก็ค่าเทอมหกแสน
้ จริงปะเนี่ย
แต่ของนุ้ยสามแสนนะคะต่อปี
เออแล้วเป็นโรงเรียนใหม่ด้วย
ต่อปีนะคะใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ไม่ใช่ต่อเทอมนะคะ อย่าให้นุ้ยสอนเลยค่ะ แต่นุ้ยจะอยู่ห้องอะไรคะ Security ค่ะ
ทำไมอ่ะ
นั่งดูกล้องสิคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อะไรนะคะ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ลูกหนูเองค่ะ
เราได้ตังค์ไหมน้อง
แล้วก็ยังไงคะร้องไห้ค่ะนางมาแต่เช้าแล้วง่วงนอน
เก่งสุด
ค่ะอ่ะแต่นี่ก็มีอยู่ในท้องหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อ้วนใช่ไหมคะ
มา
นี่นี่รอน้องใช่ไหม
นี่รอใครรอน้องน้องมาด้วย
อ๋อน้องอ่ะอะไรสดไปก่อน
นี่คือไม่ได้อ้วนนะคะท้องค่ะ
เอาเหรอคะแต่
ค่ะ
ไม่เห็นจะออกส่วนไหนเลยอ่ะ
ก็นี่ไง
หันหันข้างหันข้าง
เออ
เออ
เพราะว่า ใส่เสื้อสีเข้มด้วยเปล่า
อ๋อ
เหมือนเอาอะไร
ห้าแล้วค่ะ
โอ้จริงปะเนี่ย
ทำไมห้าชมพู่ไม่เท่านี้วะ
ใช่
ท้องสองไง ผนังมันเออผนังมดลูกมันบางไปแล้ว
มันยืด นี่ไม่มีมดลูกเลยไม่รู้เรื่อง
คือชมพู่เริ่มจากซิกแพคไง
อ๋อ
แม่เริ่มจาก
ไขมัน
แม่เริ่มจากแฟตล้วนๆมันก็เลยแบบ
<laughs> ชอบลุยเลยล่ะเออแต่เปิดแล้วใช่ไหมโรงเรียนนะเปิด
เปิดแล้วค่ะ
สิงหาไง
อันนี้คือสอนปกติ
รับสมัครแล้วก็คือจะเปิดสิงหานี้
อ๋อ
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง Open House นี้เท่านั้นนะคะ
เออ
อะไรนะ มีลูกไม่ทันเหรอ
ขอมดลูกก่อนตอนเนี้ย
จองไว้ก่อนจองสิทธิ์ตอนนี้ไว้ก่อน
จริงเหรอ คือต้องมีผัวฝรั่งปะวะ
พี่นุ้ยขอรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
อ่ะขายของต่ออ่ะ
ลูกฮะ
อ่ะเปิดรับสมัครไงบ้างคะ
ก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจอยู่แถวแจ้งวัฒนะก็ได้ วัชรพลก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมาใกล้นะ
วัชรพลไกลไปเป้า
ไม่ไกลนะมันมีทางด่วนใช่แป๊บเดียว
ขึ้นทางด่วนแบบเดียว
อ๋อ
เมื่อกี้กายฮารุก็มาจากวัชรพล
อ๋อค่ะ
แป๊บเดียว
ก็สมัครตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลด
ใช่
อืม
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแรกเข้า
ค่ะ
ค่าแรกเข้าของเราจริงๆก็ไม่แพงแล้วนะแสนสองอ่ะ
อ่า อืม
แล้วนุ้ยไม่มีไม่มีแบบว่ามาเพิ่มมาเพิ่มค่าเทอมแบบปีละ
แต่เข้าแล้วห้ามออกนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะคะ
อ๋อค่ะ
เราไม่มีการเพิ่มค่าเทอมกันนะใช่ค่ะเรทนี้ก็คือยาวเลย
ค่ะ
ในในนี้มีร้านเย็นตาโฟ
อะไรนะ
มีร้านเย็นตาโฟ
ไม่มีค่ะ คือแค่นี้ก็ไม่รู้จะมีจุดคุ้มทุนถึงร้อยปีแล้วนะคะ เพราะว่า เออหนึ่งคลาสเราเปิดมากสุดคือสองห้องเรียนเท่านั้นเองและหนึ่งห้องคือยี่สิบคนเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ
และตอนนี้เราเปิดแค่หนึ่งห้องเรียนเท่านั้นเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบ
อ๋อ
เอากำไรจากไหน
คือใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาทำกำไรอะค่ะ
อ๋อคือให้ลูกเรียนอย่างเดียว
เออแล้ว เอาคุณภาพคือให้
ให้ระดาเรียน
หาเพื่อนให้ดาหาอ๋อ
เหมือนกับว่า คือเสียดายทีมอาจารย์เอาง่ายๆ คือเสียดายทีมอาจารย์เพราะว่าทีมอาจารย์เป็นคือ
ทีมอาจารย์สาธิต
คุณภาพ
แกแบบบ่มเพาะ
ทรงคุณวุฒิมาก
อ๋อเป็นแบบครูอาจารย์แบบรุ่น
คือเอาง่ายๆคือปอนใช่คือปอนกับปาล์มเนี่ยก็คือเป็นผลผลิตจากอาจารย์เซตนี้เหมือนกันหลานนุ้ยก็เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเหมือนกับผู้ปกครองท่านนั้นนะที่บอกว่าลูกสาวเรียนอยู่สาธิตเกษตร
อ๋อ
แล้วเห็นว่าดี
อ๋อก็ตามมานี่
ก็เลยตามทีมอาจารย์มา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าไม่มีทีมอาจารย์เนี้ยเราก็ไม่ทำหรอกใช่แล้วทำไม่ได้จริงๆ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเราเขียนขึ้นเอง เราไม่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์มานะคะ
อ๋อเหรอคะ
คืออย่างบางโรงเรียนที่เป็นที่เป็นที่เป็นโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยจะต้องซื้อแฟรนไชส์มา แล้วบางทีเขาจะไม่มีประวัติศาสตร์ชาติไทย
อ่า อ๋อ
ไม่ได้เรียน
ไม่มีจริยธรรมไม่มีพุทธศาสนา แต่ของเราเนี่ยคือเราเขียนหลักสูตรขึ้นมาเอง คือโดยใช้วางคือ textbook เนี่ยทุกอย่างเนี่ยตามระบบอเมริกันคือระบบอเมริกันเนี่ยเขาจะสอนตามช่วงวัยให้เหมาะตามช่วงวัยของเด็ก แต่ว่าเราใส่ความ
อ๋อ
ยุคหลังๆไม่มีแล้ว
เป็น ไทยของเราเนี่ย
อ๋อมิกซ์เข้าไป
วิชาไทยของเราอ่ะเข้าไปใช่เราก็เลย
อ๋อ
จริงเหรอ
เป็นโรงเรียนของเราเอง แล้วเป็นโรงเรียนของคนไทยเอง
มีอายุอะไร
อ๋อ
ใช่ค่ะหลักสูตรคือผ่านกระทรวงศึกษาธิการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือโรงเรียนอินเตอร์บางโรงเรียนเนี่ยที่เขาไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงศึกษาเนี่ยถ้าเด็กจบสมมติจบจบม หก ใช่ไหมคะเขาจะต่อสมมติจะสอบแพทย์เนี่ยไม่ได้นะ
หวานเปรี้ยว
เขาต้องไปเขาต้องไปเรียนกศน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เราค่อยเราค่อยจะสอบเอ็นเมืองไทยได้
ค่อยไปสอบ
แต่ของเราเนี่ยคือจะเอ็น
อ๋อ
ได้เลย
เมืองไทยก็ได้เอ็นเมืองนอกก็ได้ใช่
ไปเมืองนอกก็ได้
เพราะเราก็จะมีมี co มี co กับมหาวิทยาลัยที่อเมริกาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
สมมติจะมีการแบบว่าเออไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือมีอยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์เขาทำมาแบบยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
เออคือ
อ๋อ
ใช่แล้วก็คือเราไม่ได้ bilingual ไง คือ
หุ้นกันมาคนละครึ่ง
คือเอาจริง
ให้ลูกมันเรียน
ๆ คือถ้าถ้ารู้ว่าเราสิ่งที่เราทำอะทำอะไรบ้างอะ
อ่า
แล้วก็เอาไปเทียบกับระดับโรงเรียนอินเตอร์ด้วยกันเองอะจะไม่แพง
จะไม่เสียดายตังค์เลย
เพราะว่าเราเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ใช่ bilingual คือไม่ใช่สอนภาษาไทยแล้วก็มาเสริมภาษาอังกฤษเยอะขึ้นไม่ใช่
อ่า
แล้วอาจารย์เราเนี่ยทุกคนคือต้องมีใบ teaching certificate
รู้แต่ รอลูกเขาให้ลูก
คือต้องต้องมีใบรับรองการเป็นครู ไม่ใช่ว่า backpack แล้วมาไม่ได้เออแล้วก็ต้องเอาชาติอเมริกันกับแคนาดาเท่านั้น
อ๋อ
สำเนียง
strict เลยเหรอ
อ๋อสำเนียง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สำเนียง
อังกฤษไม่ได้
บิติดไม่เอาพี่
เราเพราะว่าเราเป็น ใช
ไม่
่
เอา
เออ
พูดเร็ว
อืม รุ่นแรกสำหรับเนอร์เซอรี่นี่ก็คือ ยี่สิบ คนเองนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือดูแล้วกับการลงทุนของเรา
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
นาดา
กับสิ่งที่เราให้
ยังไงพี่ปอนยังไงเนี่ย
ตัวอยู่
พี่ปอนยังไง
เลยเราไม่ได้
เราไปดูคิรินดีกว่า
ปอนตามลูกใช่ไหม
เราไปดู โอ้ยคิริน อาคิรินโอ้โห เอา เรามาดูคิรินขับรถโอ้โห
เออ
ไอ้นี่เอากลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ โห
นี่เอากลับบ้านเลยไหม
พี่คิรินเอากลับบ้านเลยป่ะ
มีมีมี
ไปแล้วนะ
ขอบคุณมากนะ
คิรินคิริน
ไปตามลูก
ไปดูกันดูกัน
รินถ่ายรูปเร็ว
เนี่ยเด็กแว้น
หนึ่งสอง ถ่ายรูปอีกทีนึงอีกทีนึง
โอ้ย
ได้ได้มีพี่ดีๆอย่างพี่ แล้วกูมีเสื้อตัวแบบลายแบบนี้ด้วย
โอ้ โหดูดิ เดี๋ยวรอดูน้องณดาของ แม่นุ้ยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะรอก่อนแป๊บนึงนะคะ อ่ะเราพักก่อนเนาะแล้วค่อยมาดูใหม่แบตจะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม